สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Map 99% คนที่เล่น map เนี้ยแต่เล่นไม่ผ่านนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นจนผ่านกันว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ผมว่าผ่าน เราเริ่มเลยดีกว่า มา นี่ดู มันจะไม่ผ่านได้ไงวะ มันโดดง่ายอย่างเงี้ย ดูดิ ทุกคน มันโดดง่ายมากเว้ย ไม่รู้อะตามเพื่อนตอนนี้ <laughs> อุ้ย โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ก็ได้ อ่ะ ซ้าย ขวา เฮ้ย ผิดทาง โอเค เอาใหม่ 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 ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ขวา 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 ซ้าย เฮ้ย แล้วทำไมพวกนายไม่โดด เฮ้ย นี่ไงมีคนนำแล้ว ไปเร็ว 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 มีคนนำ ไอหมอนี่มันนำ ไปไปไป เฮ้ย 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 ได้ว่ะ ทุกคน โอ้โห แล้วกว่าจะถึงนะตรงนู้นน่ะ เฮ้ย ไปเร็ว ใครจะเสี่ยง โอเค รอดแล้ว <laughs> ตาม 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 <laughs> อุ้ย ผู้นำตาย นี่ผู้นำตายต้องมีคนสละชีวิต ไปเร็ว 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 ผู้นำตายแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ การยิง อ๋อ คือเราใช้ Robux เพื่อตัดคนที่มาอยู่บล็อกกับเราได้นะฮะ อุ้ย เกือบแล้ว เกือบหันเมาส์ไม่ทัน แล้วคนที่อยู่ตรงนู้นเขาไปกันยังไงอ่ะ ใครเป็นผู้เสี่ยงชีวิตไปเร็ว กูไม่มีใครไป เราก็ไม่ไปนะ <laughs> นี่ไง ไปดิวะ เชื่อไหม ทุกคน เฮ้ย แต่คนนี้เขาใกล้มาแล้วอะ โอเค มีคนลองยาเรียบร้อยแล้ว มีคนลองยาไปแล้วนะ ตอนนี้เราเกือบจบแล้วฮะ ประมาณ 60% แล้ว ประมาณ 60% แล้ว อะไรวะเนี่ย แล้วทุกคนก็ไม่ไปนะ ทุกคน <laughs> คือไม่มีใครไปเลยอะคนดู เอ้า ข้างหลังก็ติดแล้ว เรียบร้อย โดดแล้วกัน โอเค ผมว่าเราต้องมีเสี่ยงกันบ้าง มันต้องมีคนเสียสละ ผมว่าขวา หรือว่าซ้ายวะ อ่ะ ขวา ขวา เอ้ย เอ้ย โอเคตาต่อไปใครไป กูอีกแล้วใช่ไหมอ่ะได้ ระหว่างซ้ายกับขวา เอามีคนโดดก่อนละซ้ายรอดซ้ายรอด อันนี้มันน่าจะเหลี่ยมใส่เรานะฮะคนดู คือ เมื่อกี้เราโดดขวาแล้วเรารอดใช่ไหมรอบนี้เว้ยเอ้ามีคนมา เอ้า กูก็อุตส่าห์คิดตั้งเยอะ ไปเร็วโอเค อันนี้ เราต้องมีผู้เสียสละนะเว้ย ใครก็ได้ เพื่อน เราต้องมีคนเสียสละ เจ้าตุ๊ดเน่ อุ้ยอุ้ยรอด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 ว่ะ ตุ๊บเตยเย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 ย ไปเร็วพวกนาย พวกนายไปเร็ว ผมว่าซ้ายว่ะ โอเคเราเริ่มใหม่นะฮะ แล้วประเด็นคือที่ท่องมาจำไม่ได้แล้วนะว่าอันไหนไปอันไหน จำได้แค่ว่าเริ่มมาซ้ายแล้วก็ขวายาว นี่ผมชอบเพลงแบบนี้ว่ะ มันสนุก ขวาขวา ซ้ายขวาขวาขวา แล้วก็ซ้ายใช่ไหมซ้ายขวา ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็หน้าแล้วก็ขวาเฮ้ยผมอย่างช่ำ หน้าแล้วก็ขวาแล้วไงต่อเอ๊ะแล้วก็หน้าว่ะแล้วก็หน้าอีก เออ เอาแล้วก็หน้าอีก แล้วก็ซ้ายฮะ แล้วก็ขวาปะ ขวาแล้วก็ขวาอีก แล้วก็ซ้ายว่ะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็หน้าแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็หน้าแล้วก็ขวาแล้วก็หน้าแล้วก็ซ้ายแล้วก็หน้า แล้วก็ขวานะฮะแล้วก็หน้านะฮะ แล้วก็หน้านะฮะแล้วก็ขวานะฮะไอ้ซ้ายดิโอ้โหสลับกันละ เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมเดินตรงกลางได้วะทุกคน เดี๋ยวก่อน ผมมีความคิดอะไรแปลกๆละ เดี๋ยวรอจบรอบนี้แบบ เอาวะ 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 นี่ไงแล้วก็ โอเคแล้วก็มาอยู่ตรงที่ทุกคนอยู่ มีใครเป็นผู้แบบว่าผู้เสียสละไหม มีใครเป็นผู้ อุ้ยซ้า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 ย เอ้า เอ้าไปต่อดิ เอ้า คุณได้เข้าสู่โซนอะไรกระเบื้องนี้อาจจะสลับกันเมื่อมี ชิบหาย กระเบื้องสลับคือยังไงอะคือแบบ คือสมมติว่าเราโดดไปใช่ไหมมันอาจจะสลับกับเพื่อนที่แบบกระโดดไปคนแรก งั้นมันก็หมายความว่า กระเบื้องอีกแผ่นอาจจะไม่แตกก็ได้ โอเคงั้นขวา เอ้าซ้าย เอ้าซ้ายก็รอดนี่ โอ้โห เราวิ่งอย่างไกล โอเคผม เดินไม่ได้ฮะทุกคน <laughs> ผมว่าจะเดินตรงกลางไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยมันเดินไม่ได้อะ โอเค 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 งั้นเราเล่นตามเกมนะฮะ เล่นตามเกม ซ้าย ขวา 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 ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย โอ้โห ซ้ายก็แย่แหละ โอ้วันนี้เล่นจนจำได้เอาจริง เนี่ยนั่งเล่นอยู่อย่างเงี้ย เล่นจนจำแมปได้ว่าแบบ เอ้ย ตรงนี้ห้ามโดดนะ ตรงนี้โดดนะ อะไรวะ ห้ามโดดมีด้วยเหรอ ตรงนี้ไปได้นะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ อะไรเงี้ย เล่นจนจำได้ครับ โอ้โดดผิด โอเค ซ้ายหนึ่งขวาสี่ ขวาสี่ ขวาสาม ขวาสี่ ขวาสาม สี่สามสอง โอเค 4 3 2นะฮะทุกคน 4 3 2 4 3 2นะ ขวา 4 3 2 หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาห้านี่หว่า ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง แล้วก็หนึ่ง 5 3 2นะฮะ 5 3 2 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2แล้วก็ อ่ะ แล้วก็1 2 3 4 5 3 2 4นะฮะ 5 3 2 4 5 3 2 4 5 3 2 4 5 3 2 4ไม่มีใครสลัดเลยเหรอ 5 3 2 4 2นะฮะ 5 3 2 4 2อ่ะ 5 3 2 4 2 3อ่ะ 2 3โอเค 3 2ละ เฮ้ย ไม่เอา ไม่รีไว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห สี่มันต้องข้างหน้าสิ ทุกคนครับวันนี้ผมจะชนะไหมไม่สิต้องบอกว่าวันนี้ผมจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า คงต้องนั่งเล่นทั้งวัน โอเค โอเคฮะโอเคฮะโดดฮะโดดไป แล้วก็โดดไปแล้วก็โดด โดดโดด โดด โดด ขวา ไปเร็ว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  อุ้ยตายรอดเดี๋ยวเพื่อนตาย โอเค ผมว่าแล้วไง เฮ้ยข้างหน้ามันก็ ไกลอยู่ เฮ้ยนายมีใครเสียสละหรือเปล่า ต้องมีคนเสียสละนะอันเนี้ย เฮ้ยรอคนนี้คนนี้คนนี้แบกคนนี้แบกคนนี้แบกมาก โอเคฮะ คนนี้คือผู้ที่บรรลุจากแมปนี้แล้ว มันโดดกะแบบว่าไม่ให้คนอื่นจำได้เลยหรือไงฮะ เอ้ยจุ๊บจุ๊บกูเผลอโดดกลับมาทำไมเนี่ย โอ้ย ขวาห้าใช่ไหมขวาห้าอ่ะ 5 1 2 5แล้วก็ทางนี้อีก3อ๋ออีก2ปึ๊บ โอ้ย มันเล่นยากจังแบบเนี้ย โอ้แล้วทุกคนต่างติดอยู่ฝั่งซ้ายนะเลนซ้าย อุ้ยติดตรงนี้อ่ะจำไม่ได้ มันต้องมีคนเสียสละตรงนี้ยืนได้แต่ข้างหน้าเนี่ย เราต้องการผู้ที่เสียสละ1คนครับ อ๋อกดชิปวิ่งได้ใช่ไหม ถ้าไม่มีโอ้โหเป็นการตายที่ศูนย์เปล่ามากเพื่อน จำได้ว่าตรงนี้ขวาได้2รอบไอ้ซ้ายได้2รอบโอเคซ้ายใช่ไหม โอ้โหแล้วมันรอดด้วยนะคนเนี้ย สวยเพื่อนสวย ตรงนี้คิดไม่ออกแฮะ ไม่อยากเสี่ยงแล้ว <laughs> ตกใจอะดิอันแน่ อ้าว แล้วก็นี่ไง แล้วก็นี่ไงแล้วข้างในหนึ่งแล้วก็โดดขวาแล้วก็โดดขวาแล้วก็โดดขวา เอ้ยแล้วก็โดดซ้าย โอ้โห กูตาย เฮ้ยถ้ามันไม่มีการเสียสละเว้ยทุกคน แบบว่าชัยชนะมันก็จะไม่เกิดขึ้นเชื่อผม เชื่อผม ถ้ามีการเสียสละ ชัยชนะมันก็จะไม่เกิดกูตายอีกแหละ โอเคฮะตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิมแล้วนะฮะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าทางไปต่อคือทางไหน แต่มันแย่มาก นี่คือแผ่นที่รอดนะฮะ ตรง ขวาขวาซ้ายนะฮะขวาขวาซ้ายถัดจากอันข้างหน้านี่คือขวาขวาซ้าย โอเค ขวา ขวา ซ้ายนะฮะแผ่นที่รอด มันใกล้เส้นชัย <laughs> อย่าแตกตรงกูอยู่นะ ไม่เอา โดด เหลือ3คนเองฮะตรงเนี้ย ตรงข้างหน้าเยอะมาก โอเคตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะฮะทำได้แค่รอ อ้าวเพื่อนหลุด ชิบหายชิบหายละ จากผ้าหน้า อะไรอะ มันหมายถึงกล่องพรีเมียมหรือเปล่า <laughs> มันหมายถึงกล่องพรีเมียมหรือเปล่าทุกคน โอเคมันหมายถึงกล่องพรีเมียมแหละ อย่าคิดเยอะเลยอย่าคิดเยอะเลย เอ้าแล้วเพื่อนออก หายแล้ว โอ้โหเพื่อนออกมันก็ต้องโดนอะดิ จำนะทุกคนทุกคนจำพร้อมผมนะ เอาล่ะทุกคนจำพร้อมกันนะ ซ้ายขวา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 ซ้ายขวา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  ซ้าย ขวา ขวา ขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวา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  เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ โอเคโอเค โอเค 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 ผมว่ารอบเนี้ยข้างหน้าเว้ยข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็ซ้ายเว้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันนี้ ยากว่ะพอเป็นสถานการณ์อย่างนี้ เพื่อน มันต้องมีคนเสียสละจริงๆอุ๊ย ผมว่าข้างหน้าเว้ย กูตายดิ ไอคนที่เล่นผ่านนี่มันเล่นยังไงวะผมอยากรู้มากเลยแมปเนี้ย ไอที่เล่นผ่านนี้แบบโคตรเก่งอะ คือแบบโอ้มึงไม่ใช่คนอะคนที่เล่นผ่านอะ มันเล่นยากเกินอะ มึงทำไมให้ใครเล่นเนี่ย <laughs> มึงทำไมให้ใครเล่นเนี่ย ทำไมให้ใครเล่นแบบอย่างเงี้ยฮะเริ่มไม่ไหวแล้ว ขวา ซ้ายซ้ายขวาขวา ขวาขวาซ้าย ซ้าย โอ้โหซ้ายขวาขวา เฮ้ยคนนี้คนแบก ไฮครอเนี่ยไฮครอนี่คนแบกเลยนะฮะ เขาไม่เดินแล้วอ่ะ AFK โอ๊ย ลืมนับช่อง พวกเราแม่งก็โดดไปเถอะโดดไปก็ไม่ผ่าน มันท้อแท้ได้จิตใจ โอ๊ยกูตายอีกแล้ว โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละกันเพราะว่า แม่งหัวร้อนแล้วเนี่ยเริ่มหัวร้อนแล้วเล่นยากเหลือเกินในแบบเนี้ย ใครที่ผ่านแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะฮะแม่งเล่นยาก ยากมาก ว่างๆไว้ stream ไอ้แบบนี้ดีกว่าแล้วก็บอกคนดูกระโดดกระโดด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มันจะไม่ผ่านได้ไงวะมันโดดง่ายอย่างเงี้ยดูคน มันโดดง่ายมากเว้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ